สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับหนูและพ่อโตเตวิถีชาวบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนู ลาบหอยขมหรือลาบหอยจุ๊บกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสั่งหอยก็ ทักเฟซหรือโทรมาที่เบอร์ 0970580384 ได้นะคะ เราจะจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยค่ะ อันนี้ขั้นตอนเราก็ใส่หอยลงไปเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขณะที่รอหอยขมเราสุก เดี๋ยวเราจะไปเตรียม เครื่องลาบกันนะคะ ชุดลาบกันนะคะ จะมีต้นหอมผักชี แล้วก็พริก แล้วก็หัวหอมหัวใหญ่นะคะ ไปเลยค่ะเพื่อนๆ ตามมาค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ขณะที่รอหอยขมหรือว่าหอยจูบเราสุก เดี๋ยวเราจะมา ทำเครื่องรอนะคะ เครื่องลาบของเราจะอันนี้เราจะหั่นพริกแดงนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเมนูนี้ลาบหอยขมหรือลาบหอยจุ๊บ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหอยก็โทรมาในที่เบอร์หนู เบอร์ 0970580384 เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็คนให้หอยมันสุกทั่วกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอจนกว่า ปากหอยจะเปิดหรือว่าปากหอยจะอ้านะคะ ประมาณแบบนี้ค่ะ แต่เดี๋ยวเรารอคนให้ทั่วกันเลยนะคะ ให้มันสุกทั่วกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆหอยเราก็สุกสม่ำเสมอได้ที่แล้วนะคะ นี่ ลักษณะหอยสุกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หอยปากมันอ้า เดี๋ยวเราจะมาทำเมนู ลาบหอยขมกันนะคะ หรือหอยจุ๊บนะคะ นี่ค่ะ ตักขึ้นมาเลยค่ะ ไปเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปแกะกันนะคะ หอยเราก็มีแต่ไซส์อวบๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็โทรมาที่เบอร์ได้นะคะ หรือทัก Facebook มาได้ค่ะ
หนึ่ง action
นี่นะคะเพื่อนๆเราก็มาแกะเลยค่ะโหหอยตัวใหญ่มากเลย เห็นไหมเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ เมนูนี้หรือชอบเมนูลาบหอยขมของเราเพื่อนๆก็ลองไปทำทานได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเมนูนี้นะคะ แล้วไม่มีวัตถุดิบหอยขมอย่างนี้เพื่อนๆก็ทักแชทหรือโทรมาเบอร์ 097-058-0384 ได้นะคะ ชื่อนัทนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศค่ะ หอยเราจะมีไซส์ประมาณนี้นะคะ อวบๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาแกะหอยต่อนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ หอยเราก็แกะแล้วเรียบร้อย นี่เราจะลาบหอยจุ๊บกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมเลยนะคะ ปรุงเครื่องกันนะคะ รสชาตินี้ก็ปรับได้ตามความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ น้ำปลานะคะ แล้วเราจะเติมพริกป่นนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เผ็ดมากนะคะ นี่ใส่ต่อไปก็ใส่ผงแซ่บนัว เติมลงไปเลยค่ะ ใส่มากอร่อยมากนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาน้ำมะนาวนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจหอยก็ติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวหลังคลิปเดี๋ยวจะฝากเบอร์ไว้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็ตามด้วยข้าวคั่ว เติมลงไปเลยค่ะ มาเราก็มาคนกันเลยนะคะ คลุกเคล้า สีสันก็น่าทาน <laughs> ถ้าหอมด้วยอ่ะ หอมกลิ่นข้าวคั่วนะเพื่อนๆ เนี่ยสีสันน่าทาน คราวนี้เราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมวัตถุดิบเราอีกอย่างหนึ่งก็จะมีหอมหัวใหญ่ แล้วก็ต้นหอมผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็จะมีพริกแดง พริกแดงนี้เราจะใส่เพิ่มสีสันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็ลงไปเลยนะคะ ปึ๊บ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะเพื่อนๆ สีสันกับกลิ่นนี่หอมน่าทานมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ รสชาตินี้ก็ปรับแต่งตามความชอบของเพื่อนๆแต่ละคนได้นะคะ มาค่ะเพื่อนๆ โหหอยขมเราจะชิมเลยนะคะ รสชาติก็โอเคได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบนี่นะคะ ใบสะระแหน่ เพิ่มความหอมของลาบหอยขมเรานะคะ ใส่ไปเลยค่ะ หอยเราก็กรุบนุ่มกรุบกรับมากเลยเพื่อนๆ แล้วเราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาจัดใส่จานเราเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ โอเคค่ะ นี่เราจะมีแตงกวาด้วยนะคะ โอ้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเมนูนี้ยังไม่มีวัตถุดิบ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0970580384 ได้นะคะ เราจะจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ชื่อนัทนะคะ ลองโทรมาติดต่อได้นะคะ เพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะเพื่อนๆ โอ้นี่นะคะเพื่อนๆ เราจะใส่จานแล้วน่าทานมากเลย หอยเราก็ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ มากินกันเลยเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้ยินนะ หอยมันกรอบอะ <laughs> เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของหนูและพ่อโต๋เต๋ ว่าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหอยก็อย่าลืมติดต่อได้นะคะ 0970580384 เดี๋ยวเราจะจัดส่งฟรีโลละ 100 บาทนะคะ โทรมาได้ค่ะ